9โมงเช้า36 นาทีได้เวลาที่เราจะนำคนฟังที่ฟังอยู่ FM 107.75 MHz หาดใหญ่ เข้ามาติดตามฟังติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันจันทร์วันนี้ 17 พฤศจิกายน 2568 ไปพร้อมๆกันค่ะ
ข่าวพยากรณ์อากาศสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ คุณทิติพลคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสุภาวดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้คุณทิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ เข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ เราจะเริ่มกันที่ภาพแรกเลยสำหรับเช้าวันที่อากาศดีนะคะ แผนที่อากาศผิวพื้นวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณทิติพล
ครับแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่สีน้ำเงินนะครับ หรือว่าเส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นลักษณะของมวลอากาศเย็นนะครับ เริ่มแผ่ลงมานะครับบริเวณของประเทศไทยตอนบน แล้วก็ทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ลักษณะของลมมรสุมนะครับตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยครับที่พัดปกคลุมบริเวณของอ่าวไทยและก็ภาคใต้นะครับ มีกำลังแรงขึ้นทำให้มีฝนตกได้นะครับ ในบริเวณชายฝั่งของภาคใต้ฝั่งออกของเราครับ
คุณทิติพลคะบอกว่าตอนนี้สะท้อนทั้งสองฝั่งเลย
แต่ผมก็ปิดแล้ว
ปิดหมดแล้วใช่ไหมคะปิดเสียงหมดแล้วนะคะ
ปิดหมดแล้วครับ ปิดหมดแล้ว
ปิดครบถ้วนหมดแล้วดิฉันก็ปิดครบถ้วนหมดแล้ว เอาเป็นว่า
<laughs>
สะท้อนทั้งสองฝั่งเลยเหรอคะ ทำไงดีบางวันมันก็ไม่เป็นนะคะคุณทิติพลบางวันมันก็เป็นก็งงๆอยู่เหมือนกัน
ผมก็ปิดหมดแล้ว
ปิดทุก
นี่ใช้หูฟังหมดแล้วครับ
ใช้หูฟังหมดแล้วใช่ไหมคะโอเคไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ครับ
ต้องขออภัยนะคะในฝั่งของแพลตฟอร์มใหม่ด้วยนะคะวันนี้อาจจะไม่
ครับ
smooth เท่าที่ควรนะคะแต่ว่า อยากให้นำเสนอต่อค่ะ ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมเป็นภาพถัดไปเลยค่ะ
ครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีนะครับ เมฆ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนนะครับ และก็แถบบริเวณชายฝั่งนะครับ ตั้งแต่สุราษฎร์ลงมานะครับ ก็มีเมฆค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะไปต่อกันที่โอเคขอบคุณค่ะไปต่อเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ครับเรดาร์ชุมพรนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ บริเวณของจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็หน้าชายฝั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็เกาะสมุย แล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับมีโน้มเคลื่อนตัวไปด้านทิศตะวันตกครับ
ค่ะโอเคนะคะคุณอวยชัยสวัสดีค่ะคุณอวยชัยรับชมจากทางฝั่งโน้นเนี่ย เสียงของคุณทิติพลโอเคไหมคะชัดเจนไหมคะขอบคุณนะคะที่ส่งข้อความเข้ามาทักทายทุกวันค่ะเราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์หาดใหญ่ค่ะ
ครับเรดาร์หาดใหญ่นะครับเวลาล่าสุดนะครับเช้านี้นะครับก็มีฝนนะครับปกคลุมบริเวณของอ่าวไทยนะครับหน้าชายฝั่งของนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงนะครับจากสงขลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับช่วงเช้านี้ก็ได้ชุ่มฉ่ำกันไปแล้วนะครับในพื้นที่ของคาบสมุทรจังหวัดสงขลาและก็พัทลุงนะครับก็แนวโน้มของกลุ่มฝนนะครับก็เข้ามานะครับบริเวณชายฝั่งนะครับเป็นช่วงๆระยะระยะไปนะครับ
ค่ะ คือจะบอกว่าฉ่ำตั้งแต่เช้าประมาณสักตีสี่ตีห้าหาดใหญ่ฉ่ำด้วยฝนค่ะ ตอนนี้ก็แบบฝนโปรยๆอยู่บางพื้นที่ใช่ไหมคะคุณทิติพล
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ไปต่อกันที่นะคะ พยากรณ์เสียงชัด โอเค คุณอวยชัยขอบคุณค่ะ คุณนราสวัสดีวันจันทร์ค่ะ คุณนราคะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เองนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับตอนบนนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรีนะครับฝนอยู่ที่ 40% ของพื้นที่แล้วก็มีอากาศเช้าอากาศเย็นนะครับในตอนเช้า 21-22 องศานะครับส่วนประจวบลงมานะครับก็จะมีลักษณะของฝนนะครับหนักในหลายพื้นที่แล้วก็มีหนักมากในบางแห่งนะครับเกณฑ์กระจายของฝนอยู่ที่ 60% ของพื้นที่นะครับทางวันนี้เองทางศูนย์อุตุนะครับก็ได้มีประกาศเตือนด้วยนะครับอาจจะมีฝนหนักในหลายพื้นที่ด้วยครับส่วนอุณหภูมินะครับต่ำสุดอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
20-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียสนะครับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับจนถึงวันที่ 23 เนี่ยครับก็ให้ประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนระมัดระวังเรื่องของฝนสะสมนะครับที่ตกต่อเนื่องนานหลายวันนะครับอาจจะในบางที่อาจจะเกิดลักษณะของน้ำท่วมฉับพลันนะครับน้ำป่าไหลหลากแล้วก็พื้นที่เชิงเขาให้ระวังเรื่องของน้ำป่าด้วยนะครับ
ค่ะ ตอบคำถามคุณอวยชัยค่ะ วันนี้ชัยบุรีสุราษฎร์ฝนจะมีมากไหมครับ
ครับวันนี้เองนะครับเริ่มต้นเนี่ยกลางวันเองคงไม่มากนะครับแต่ว่าจะเป็นหลังเที่ยงคืนไปนะครับฝนจะเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะนะคะ จะมีฝนเพิ่มขึ้นหลังบ่ายไปหลังเที่ยงไปแล้ว คุณเรนูสวัสดีค่ะน้องซาเนียสวัสดีค่ะ เสียงกล้องมากน้อยแค่ไหนยังไงแจ้งข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมว่าฟังได้ไหมนะคะ คุณนงนุชสวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ
ครับจังหวัดสงขลาเองนะครับวันนี้เองนะครับก็มีฝนเข้ามาเป็นระยะระยะเป็นช่วงๆนะครับเน้นทางช่วงเช้านะครับที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงสายๆอาจจะหายไปบ้างนะครับแล้วอีกทีในช่วงเย็นค่ำหรือว่ากลางดึกครับ
คุณชวนพิษคุยมาบอกว่าขอนแก่นหนาวมาก สงขลาฝนตกเยอะแน่นอนอ่ะถูกต้องค่ะ <laughs> หนาวกี่องศาคะคุณชวนพิษ ใช้เผ้าฟังได้นะคะ โอเค น้องซาเนียค่อยใจชื้นขึ้นมานิดนึงฟังได้นะคะโอเค คุณทิติพลคะขอนแก่นประมาณสักกี่องศา10กว่าไหมคะหรือว่าไป
10กว่าครับ 20 10 กว่าครับ10กว่าครับ
10กว่าใช่ไหมคะ อืมอือฮึไม่เป็นไรค่ะคุณชวนพิษคุณชวนพิษมีตัวช่วยใช่ไหมคะมีน้องหมาใช่ไหมคะน่ารักน่ารักเป็นตัวช่วยนะคะกอดแทนด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะไปต่อกันที่นะคะรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้นะครับเมื่อวานนี้วัดได้ที่ 33.7 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ
ต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้นะครับวันนี้วัดได้ที่ 21.4 องศาเซลเซียสนะครับที่เมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับอย่างที่บอกไปก็เพชรบุรีนะครับหรือว่าใต้ตอนบนเนี่ยครับเริ่มอากาศเย็นแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวถัดมานะครับถ้ามีมวลอากาศเย็นเสริมมาอีกรอบหนึ่งก็ทำให้ก็จะไล่มาตั้งแต่ตอนบนนะครับ
ค่ะนะคะจะเริ่ม
ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบครับ
อ่าฮะอากาศจะเย็นขึ้นใช่ไหมคะตอนบนจะเริ่ม
ใช่เริ่มเย็นขึ้น ใช่ครับ
เปิดประเดิมความหนาวก่อนจังหวัดอื่นๆใช่ไหมคะพวกเราเนี่ยอยู่ปลายๆก็อาจจะ
ใช่
มีโอกาสได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นไหมคะ21สงขลามีโอกาสไหมคะคุณทิติพล
ฝน คือมันต้องมีมวลอากาศเย็นที่ต่อเนื่องแล้วก็ ลงมาลึกจริงๆอะครับถึงได้เกิดน่าจะเป็นเกินเป็นประมาณช่วงกุมภาครับที่จะได้เกิดลักษณะแบบคล้ายๆของภาคใต้ตอนบนครับ
อืโอเคงั้นเรารอกันต่อไปนะคะคุณชนะพรไปต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมงค่ะ7โมงเช้าเมื่อวานจนถึง7โมงเช้าของวันนี้ค่ะ
ฝนนะครับ7 24 ชั่วโมงนะครับ7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง7 โมงเช้าวันนี้ก็กระจายทั่วทั้งภาคนะครับก็จะมีฝนหนักได้ในบางแห่งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงเนี่ยที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ 53.9 มิลลิเมตรครับ
อืเยอะเลยนะคะเป็นปริมาณฝนที่ตกหนักในพื้นที่โซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราเมื่อวานนี้จนถึง7โมงเช้าวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะคุณอาร์ตสวัสดีค่ะคุณพัสสุ
ครับ 24 ชั่วโมงนะครับนำย้อนกลับไปครับ
โอเคคุณพัสสุสวัสดีค่ะเราจะมีประกาศเตือนคุณพรทิพย์ คุณพรทิพย์สวัสดีค่ะรัตภูมิเป็นยังไงบ้างคะมีฝนไหมเดี๋ยวคุณพรทิพย์รอครู่หนึ่งนะคะให้คุณทิติพลนำเสนอประกาศเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกสักครู่หนึ่งค่ะ เชิญค่ะคุณทิติพลคะ
ครับประกาศเตือนนะครับ ครับ ประกาศเตือนนะครับเรื่องฝนตกหนักมากนะครับบริเวณของภาคใต้ฝั่งออกแล้วก็คลื่นลมแรงด้วยนะครับตั้งแต่วันนี้เองไปจนถึงวันที่ 23 นะครับพฤศจิกายนนะครับเนื่องจากร่องมรสุมนะครับกำลังค่อนข้างแรงผ่านภาคใต้ตอนล่างนะครับแล้วก็ มีลักษณะของลมมรสุมนะครับตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้นะครับมีกำลังแรงขึ้นก็ทำให้นี้วันนี้ตั้งแต่วันนี้ไปนะครับเริ่มตอนบนก่อนนะครับประจวบชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชเนี่ยจะมีฝนหนักได้นะครับในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็มีหนักมากบางแห่งนะครับแต่ว่าพอเริ่ม 18-19 เนี่ยกลุ่มฝนเองจะเลื่อนลงมานะครับทางภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างมากขึ้นครับ
อืม
ก็เตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ระวังอันตรายจากฝนหนักถึงหนักมากได้นะครับรวมถึง พื้นที่เสี่ยงภัยก็ระมัดระวังของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งหรือพื้นที่เชิงเขาเองระมัดระวังเรื่องของดินโคลนถล่มด้วยนะครับสำหรับชาวเรือนะครับพี่น้องเองช่วงนี้เองก็ คลื่นลมนะครับค่อนข้างจะแรงหน่อยวันนี้เองก็อาจจะต่ำหน่อยก็ประมาณ2เมตรนะครับแต่ว่าในช่วงแต่ 18-19 ต้นไปคลื่นลมจะแรงขึ้นเป็น 2-3 เมตรได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากช่วงนี้เป็น เริ่มต้นฤดูกาลของภาคใต้ฝั่งออกของเรานะครับที่มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็เป็นการเริ่มต้นฤดูฝนอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคุณธิติพล
ที่จะมีผลเยอะๆจริงๆเป็นแบบ มาแบบจริงๆจังๆอะครับ
ค่ะที่ผ่านมานี่คือแบบมาชิมมาแบบมาลองเชิงดูก่อนว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง
มา มาทดลองงานก่อนครับทดลองงานพูดง่าย
อ๋อน้องฝนน้องฝนเข้ามาทดลองงานค่ะนะคะโอเคคุณพรทิพย์ถามมาจาก รัตภูมิรัตภูมินี่เขาก่อสร้างเสร็จแล้วยังอะคะคุณพรทิพย์รัตภูมิเป็นยังไงคะคุณทิติพลวันนี้ค่ะ
ครับรัตภูมิเองเนื่องจากฝนช่วงเช้านะครับก็วันนี้เองลมไม่แรงมากอาจจะถึงแค่นิดๆในช่วงเช้านะครับแต่ว่าพอหลังเที่ยงคืนไปของคืนนี้ไปฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ
โอเคฝนจะเพิ่มขึ้นนะคะคุณพรทิพย์ถ้าเกิดรัตภูมิทำถนนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วรบกวนแจ้งมาบอกด้วยนะคะเผื่อว่าช่วงปลายปีเผื่อคนเดินทางเส้นทางรัตภูมินี่เป็นเส้นทางที่ต้องบอกว่าการจราจรยังคงติดอยู่อีกไหมคะคุณทิติพลยังติดอยู่ไหมคะ
ติดตลอดเลยครับ
ขออภัยที่แอบแซวคุณพรทิพย์คุณพรทิพย์บอกว่าฉันอยู่เฉยๆอยู่ๆมาแซวฉันได้ยังไงฉันไม่ได้เป็นคนทำถนนอะไรอย่างเงี้ยไม่ดิฉันเคยเห็นว่าอยู่รัตภูมิไงก็คือเวลา พอพูดถึงรัตภูมิแล้วนึกถึงเส้นทางที่รถติดแล้วรถก็แบบว่าโอ้โหยาวเหยียดใช่ไหมคะรถติดตลอดเวลาขับรถกลับ
ยิ่งมีช่วงงานเทศกาลอย่างช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีงานซ้อมรับปริญญาแล้วก็มี
อ๋อ
อะไรอะซ้อมวิ่งคบเพลิงซีเกมอะครับซีเกมของจังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้ไปดูกับเขาหรือเปล่า
หน้ามอทักษิณ
เห็นไหมคะ
หน้ามอทักษิณ
ใช่
ติดเยอะเลย
รถติดเยอะใช่ไหมคะอ๋อ
แต่ผมไม่ผ่านทางนั้นนะ
<coughs> ขออภัยค่ะ เมื่อวานดิฉันก็ไปแอบชวับชวับ ไปร่วมกิจกรรมกับเขาด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันมีอุบัติเหตุนิดหน่อย มันก็เลยไม่ได้เริ่มต้นสตาร์ทไปพร้อมๆกับคนอื่นเขา แต่ก็เห็น ช่วงของพิธีบางช่วงที่เขามีเจ้าหน้าที่มี เซเลบของสงขลาวิ่ง นำเหมือนกันค่ะ คุณทิติพลได้ออกไปดูไหมคะ เขามีขบวน ดูดีมี
ไม่อยาก ไม่อยากไปเข้าใกล้เขารถติด
<laughs> แหมมันขอมีส่วนร่วมหน่อยไหนๆเราก็เป็นหนึ่งใน4สนามของจังหวัดเจ้าภาพใช่ไหมคะที่เป็นเจ้าภาพร่วมในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่
ครับ
33 ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนหน้าธันวาคมนะคะอ่ะวันนี้เราก็คุยกันพอหอมปากหอมคอ แล้วก็ตอบคำถามให้กับทุกคนที่ชมอยู่ในแต่ละช่องทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดชอบการนำเสนอแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามในแต่ละช่องทางให้สุภาวดีแล้วก็ให้คุณทิติพลด้วย เราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์มาก ๆ เลยค่ะ และนี่คือรายงานพยากรณ์อากาศที่เราออกอากาศสด FM 107.75 MHz หาดใหญ่ คลิกฟัง Indie ออนไลน์ indy.onair.1 ค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
28 ปีลูกทุ่งอินดี้ สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้ติดต่อ 0819576644